อาบน้ำเร็วมากไหม ผู้ชายอาบน้ำ5 นาทีใช่ไหม ไม่เหมือนกันผู้หญิงใช่ไหม ผู้หญิงอาบน้ำ1 ชั่วโมงใช่ไหม อันเต็งหน่วยขุยอันอาบน้ำบ่อยๆต้อง1 ชั่วโมงแล้วก็ขุยอันแม่บ่อยๆโมโหฉัน เพราะฉันทุกวันทำไร ทุกวันอาบน้ำต้อง1 ชั่วโมงทำไร อันนี้ผู้ชาย5 นาทีได้แล้วใช่ไหม ผู้ชาย5 นาทีอาบน้ำ5 นาที1 นาทีจริงหรือเปล่า 1 นาทีจริงหรือเปล่า อันนี้คุณ close ไม่เอาก็ต้อง1 นาทีแล้ว เย่จัง ทำไมมีคงชมน้ำชุ่มจำชุ่มนมใจ ต้องไว้จริงช่องชุ่มนมชุ่มคำชุ่มนมใจ
โอ้ ชาลี คุณอาบน้ำแล้ว หล่อมากมาก คุณอาบน้ำแล้วหล่อมากมาก
จริง ไม่เถอะโกหก
อ้าว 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 อ้าว